ร้อนพี่น้องป้าอมมากเลย ขึ้นรถแล้วนะทุกคน เราจะไปทำธุระต่อ คิมเอาข้าวเหนียวมากินหน่อยดิลูก ร้อน ข้าวเหนียวดำทุกคน พ่อบอกว่าเอ้าทำไมไม่แบ่งพ่อกินด้วย ข้าวเหนียวดำทุกคน อืม อร่อยจัง หิวก็กินในรถแหละ อืมอร่อยฟินๆสงสัยไม่มีใครอยากแล้วมั้ง เงียบกันหมดเลย อืม ไม่มีใครอยากกับเราแน่เลย อืม ถอดหน้ากากเอาหรือเปล่า ถอดหน้ากากออก อร่อยจัง อร่อยพี่น้อง อร่อยหรือว่าเราหิวข้าวเอาพ่ออร่อยหน้ากากเลย
อืม อืม
ป้อนกันพี่น้องมึงเด้อมึงเด้อ ป้อน หวานบอก หวานบอก
หวาน
หวาน อันที่สองทุกคน
สร้างอะไรไม่รู้สร้างรู้ เดี๋ยวไม่ใช่หมด
อันนี้ข้าวเหนียวขาว อืมป้อนใส่ปากก่อนจังเบาน้อยลงค่ะ เอาปากเลย อืม แซ่บอยู่ด้วยพี่น้อง แซ่บหรือว่าเราหิวข้าวไหมหรอ อร่อยมาก อืมอร่อยมันฟิน นี่ซื้อมาทั้งหมดหกอัน เขาทำอร่อยมาก อร่อยจริงๆเอาอีกไหมพ่อ
เอา
เอาแสดงว่าอร่อย นี่อันที่สาม อืม อร่อย เอา เอาก้นมันรอบนี้ อืม อร่อยไหม
เอาเลย
น้องขิมกินอะไรลูก
หืม
หนูกินอะไร
ยังไม่หิวอะไรเลย
หรอ